เคยคิดไหมเราสระผมครั้งหนึ่งใช้เงินครั้งละกี่บาท เดี๋ยววันนี้มาลองคำนวณกันเล่นๆ Elseve สี่ร้อยมิลลิลิตร เราใช้ครั้งหนึ่งประมาณ สิบมิลลิลิตร แล้วก็สระผมทุกวันก็จะสระได้ทั้งหมด สี่สิบ ครั้ง คำนวณมาแล้วตกครั้งละ สี่จุดเจ็ด บาท หรือประมาณ ห้า บาทก็คือถูกมาก ว้าวมากตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ เพราะว่า gloss เงาติดทนถึง หก ครั้งหลังสระตัวเนี้ยเขามีนวัตกรรม glycolic acid มันก็คือ เอ เอช เอ ที่โมเลกุลเล็กที่สุดที่ปกติใช้ในสกินแคร์คือเอาดีๆ ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีแบรนด์ไหนกล้าเอา ingredient ของสกินแคร์มาใส่ใน hair care product คือมันแบบว้าวในว้าวแล้วก็ในว้าวทุกคนทำไม glycolic acid ถึงช่วยผมเงา เพราะโมเลกุลที่เล็กทำให้สามารถซึมลึกแล้วก็ฟื้นฟูบำรุงเส้นผมจากภายใน อย่างความเป็นกรดเนี่ยจะช่วยปรับค่า พี เอช แล้วก็ซีลให้เกล็ดผมอะเรียบลื่นเนี่ยแหละสาเหตุที่ทำให้ผมอะมันดูเงางามขึ้น ฟังมาขนาดนี้แล้วใครอยากลองก็ไปลองขวดเล็กก่อนก็ได้นะคะ เพราะเขามีขนาด สองร้อยมิลลิลิตร ด้วยแค่ แปดสิบเก้า บาทเองบีบีใช้คู่กับครีมนวดแล้วก็เซรั่มนะคะ นอกจากช่วยให้ผมเงาแล้วตัวนี้ก็คือหอมติดทนมากๆ ใครที่อยากดูดีขึ้นนะคะ ความหอมก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เราดูดีแล้วก็ดูสวยขึ้นได้นะคะ